ตอนนี้อะนะเราเป็นคุณแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้าน แล้วผัวดันมองว่าเราสบายจ้า งานการไม่ต้องทำ อยากจะถามว่าสบายตรงไหนก่อน ตอนนี้ฉันป่วยจ้า แล้วฉันก็ไม่สามารถลาหยุดหรือว่าลาป่วยจากการเป็นแม่ของฉันได้เลย เพราะว่าลูกยังเล็กและลูกต้องกินนมตลอดเวลา เหนื่อยก็เหนื่อย กลัวก็กลัว กลัวลูกจะติดด้วยแล้วเขาก็พูดไม่ได้นะ เวลาทั้งหมดที่ฉันมีตอนนี้ฉันก็ยกให้ลูกหมดแล้วจ้า ไม่ว่าจะเป็นเวลากิน เวลานอน เวลาเข้าห้องน้ำแทบจะไม่เหลือเลย ตอนนี้ลิซิดวงถามหาฉันเรียบร้อยจ้า อยากจะบอกว่าเวลาที่แม่ป่วยนี้ลูกงอแงเหลือเกินกว่าจะนอนได้ในแต่ละทีนะ อยู่ในอ้อมกอดแม่ก็นอนดีหรอกแต่วางเท่านั้นแหละ ดูตากลมโตเชียมือไม้นี่ก็ชูขึ้นมาสองนิ้วสามนิ้ว อยากจะถามว่าใบ้หวยแม่หรือไง กว่าจะนอนได้ในแต่ละรอบนี้อีแม่นี่เพลียเลยจ้า เราก็เลยอยากจะบอกผัวนะว่าเป็นแม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกอยู่บ้าน มันไม่ง่ายเด้อ มันเหนื่อยมาก เครียดก็เครียด อยากจะบอก โอเคนะ จบ